สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่หน้าแปลงแบ่งขายนะคะ ที่ดินแบ่งขายเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรีนะคะ เราจัดแบ่งขาย1ไร่ครึ่งนะคะ วันนี้ตอนนี้ยังว่างให้พี่น้องได้จับจองช่วงหน้าฝน ฝนตกติดต่อกันหลายวันหลายคืนนะคะ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ ลูกค้าบ่นว่าเดี๋ยวกลัวจะไม่มีน้ำตรงนี้ กลัวจะไม่มีน้ำที่จะทำการเกษตรนะคะ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมาชมภาพบรรยากาศ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ ช่วงหน้าฝน หน้าทำนาก็จะมีน้ำขังนิดๆ แต่ไม่ท่วมนะคะ ให้ชมน้ำในคลอง โอ้หน้านาค่ะ หน้านา เราจัดแบ่งขาย1ไร่ครึ่งนะคะ ราคาไร่ละ 520,000 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ฟรีขุดบ่อปรับพื้นที่ให้ ฟรีเดินระบบท่อน้ำประปาให้นะคะ สนใจก็แวะเข้ามาชมก่อนตัดสินใจได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง 90 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ